มาแล้วครับพี่โมดนี่ฮะเกมที่3รอบ Grand Final ครับผมวันแรกของ รอบ Grand Final นั่นเอง
แล้วนี่ฮะ
โดดกันไปแล้วทั้งหมด2เกมอย่างที่พี่โมดพูดมาเลย
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ชิงอันดับอย่างดุเดือดนะฮะหัว ตารางหรือจ่าฝูงของเราก็คือเฟสแคลนนั่นเอง
ครับ
ยังไม่ได้กินไก่ แต่ว่าอยู่อันดับ1ครับผมเพราะว่าครองอันดับได้อย่างดีเยี่ยมครับ
ครับ นี่แหละครับเครื่องบินนะฮะก็ตัดผ่านมอนเตนูเอโวผ่านเปกาโดเอลพอโซลงได้นะ
แม่
RQ เนี่ย ไม่ต้องไปไกลนะ เนี่ยแล้ว Purple Mood ครับ
ครับผม
กระโดดมาแล้ว Orange Wolf ด้วยนะครับ
นะฮะก็แต่ละทีมเนี่ยก็จะมีเมืองที่โดดกันเป็นประจำนะครับในสำหรับด่านมิรามา อันนี้เป็นมิรามาด่านแรกเลยไหมของวันนี้
ใช่ครับ
ครับผมเกมแรกนี้โดดเป็น
เอรังเกิลเกมที่
เอรันเกิลเกม 2เป็นซันฮอคอันนี้เป็นมิรามาครั้งแรกนะฮะ
ซันฮอกใช่ครับ ครับ
โดยทาง อย่าง RQ นี่ก็ชอบโดดเอลโบโซอะไรพวกนี้ครับแต่ตรงนี้วงมาแล้วครับพี่โมด โอ้โหวงอะไรกันวะเนี่ย
วงมันบีบขวาโอ้โหกินทะเลไปเกือบ 30-40% นะแล้ว RQ อยู่ทางซ้าย
คือวงแบบมาแกล้งคนเล่นนะครับ
โอ้
คนแข่งนี้บอกว่าวงอีหยังวะ
รู้สึกว่าน่าจะไม่อยู่อันดับ7อ้าวแล้วอาร์มอรี่เกมมิ่งไอสโลขับรถผ่านมาเอลักซี่ว่ายังไงตรงนี้รอรับอยู่ด่านนี้ไม่อ้าวแล้วรถระเบิดโอ้ย
เอา
SYX กับไอสโลครับออกเกมไอซอง3คนครับ
3คนเลยครับเรียบร้อยเลยไม่แน่ใจว่าอีก1คนอยู่ตรงไหนครับ โอ้โห
โอ้โห
พลาดอย่างแรงครับอามูเล่เกมมิ่ง
น่าจะเหลือฮาเซลคนเดียวนะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห RQ ครับกำลังจะเข้าขอดูวงถัดไปนิดนึงครับโอ้โห
โอ้ยผมว่าจบเกาะครับพี่โมด
โอ้โหนี่
ไปว่ายน้ำเล่นกันครับแข่งกันใครว่ายน้ำแข็งกว่ากันครับ
โอ้โหลำบากเลยนะครับขอบอกว่า เกาะเล็กๆนั้นลงไปเล่นได้นะ เอาแล้วฟูนีฟูทูนัทครับ
เกิดอะไรขึ้นนะมาแล้วครับ QC Die Hard จ้าเอ๋ใกล้เจอโพมูนมาแล้วขับรถผ่านมาสเปรย์ไปหนึ่งชุดก็ไดฮาร์ดยิงไปร่วงไปแล้วร่วงไปหนึ่งแล้วโดนยิงสวนขึ้นมาล้มไปเหมือนกันครับ
อ้าวแล้วปิกาจูบอกเฮ้ยมาเพื่อนเข้ามาแล้วอาติต้องดูความคมของอาติครับโอ้นี่ไงจัสเปอร์ยิงไปได้ครับโอ้เป็นจัสเปอร์ที่ช่วยยิงครับแล้วเหลือลาซิโอคนเดียวหรือเปล่าตรงนี้อ้าวแล้วครับนี่ลาซิโอบอกมาครับเหลือซีแซกกับลาซิโอครับแล้วเพอร์พมูดนี่ล้มอยู่2มาแล้วอาติยังค้ำให้เพื่อนครับซีแซกทิ่มเข้ามาหาได้ครับแล้วซีแซกลงมาแล้วครับอ้าวแล้วครับตรงนี้
นี่ ยังไม่จบง่ายๆฮะเหลือฝั่งละ2คนครับอาตีมาและตรงนี้เป็นอเวจีครับยิงหมีภูล้มลงไปก่อนถอยมาตั้งหลักนิดนึงอาตีน่าจะตัดสินใจดึงเพื่อนขึ้นมาก่อนครับไม่แน่ใจว่าตรงนี้ยังไงอาตีสับขาหลอกครับมีการยิงสเปรย์สวนขึ้นไปเหมือนกันราชิโอกับซีแซกตัดสินใจไงครับแล้วมีป่าระเบิดมาโดนไปเหมือนกันครับ
โอ้แล้วนี่ฮะซีแซครับยิงอาติยิงซูมแล้วหมดตี้เป็นทีมแรกครับเพอร์เพอร์มูดอีสปอร์ตครับ โอ้
เรียบร้อยเลยฮะ
ออกเป็นอันดับที่16ครับ
ครับผมแต่ตรงนี้ power ไป8โนวิตายิงนิ้มร่วงไปเหมือนกันครับมีการปะทะเกิดขึ้นที่จุดอื่นด้วยฮะ ตัดมาตรงนี้ออเรนวูฟและบิบเจอไหมยิงหัวเอิญอยู่บนรถใช่ไหมเอิญโดดลงรถมาทำไมแล้วโดนสวนเองครับ
โอ้โห อาม่าสวนมาเรียบร้อยเลย
โอ้ เข่าถลอกมาหาดาร์กเลยฮะตรงนี้ออนไลน์เทโฟแผงลิ้นแล้วยิงโอกี้ออกเกมเลยครับหมีภูโดนอเวจีปล่อยแห้งตายไปเหมือนกัน
โอ้โหนี่ครับแล้วตรงนี้แล้วบิดครับน่าจะถูกชุบขึ้นมาได้แล้วลาเวนคลอเนี่ยเหมือนพยายามไต่เขาขึ้นมาโอ้ลิงเอิญเนี่ยรอดมาได้ไงไม่รู้นะเมื่อกี้โอ้โดนยิงฟรีแล้วนะครับแต่ว่าโอ้อาม่าเนี่ยโคบได้ดี
ใช่ครับอาม่าเขาต้องบอกว่าแม่นแม่นจับจัดเลยนะ
ครับ
ช่วยเพื่อนได้ดีตรงนี้โนวิตายิงอเวจี headshot ล้มลงไปครับอาร์เมอร์ตกรถเหมือนกันเฮนซี่โดนยิงออกโดยมิด MRJ นั่นเอง
โอ้แล้ว Power 888 ครับออกเกมเป็นอันดับที่15
ตรงนี้แล้วยังไงฮะ GZ
โอ้จีแซไปทำอะไรตรงนั้นครับโอ้ลิงเพียบเลยนะ
มายังไงครับ
โอ้ยจีแซโอ้โหโชคอ๋อมันมีกำแพงครับ
โอ้ยหลงทางมาหรือยังไงฮะมาอยู่ ดงงูเห่าตรงนี้ได้ไง
เหมือนมาสเกลให้เพื่อนหรือเปล่าครับโอ
เฮ้ย้
ลาเวนคอครับ
โอ้โห
MM เอิร์นเนี่ยลาเวนคอเห็นไหมลาเวนคอเหมือนนี่ยิงแล้วจีแซไว้ไงจีแซจุกอีกเม็ดเดียวแล้วล่วงโอ้โหล่วงคาบ้านเลยครับ
โอ้โห นี่ฮะเป็นอาม่าเติมมาได้สวยครับ GZ ร่วงเลยครับ
อาม่า on fire เหมือนกันครับเกมนี้
คือพยายามจะจุกหลบเลเวนคอร์นะแต่ว่าไม่ทันระวังอาม่าครับ
อาม่านี่ปกติไม่ค่อยยิงนะ
ปกติทำอะไรฮะ
คลานอย่างเดียว
โอ้นึกว่าจะไปทางแบบว่ามัวแต่จูจีกับอากงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะตัดภาพมาตรงนี้ลาเวนคอร์บอกเลยว่าฟรีครับผม
ไม่ใช่
free kill
โอ้แต่มีคนยิงมาเหมือนกันนะน่าจะเป็น Orange Wolf ที่อยู่บนเขาโอ้โหดาร์กก็โดนเหมือนกันครับครึ่งหลอด โอ
นี่โอ้โหก็บอกว่ายังดีที่ยังได้เล่นกันบนบกนะพี่โม
้ย แล้วขอบอกนะทางซ้ายของวงเนี่ย
ดวง
Illuminate Face Can และ RRQ นะครับ
โอ้
โอ้แล้วนี่ครับมาตินครับ อ้าวแล้วเมื่อกี้เข้ามาไม่รู้ใครจะยิงใครแต่เข้ามาแบบนี้ล่วงไปแล้วหนึ่งโดยก็อดดาดรถจะระเบิดครับเราล่วงไปไหมเมื่อกี้เวลหมดล่วงไปแล้วครับแล้วเรียบร้อยแล้วมาตินหมดเตี้ยโจดับ14ไป Illuminate The Murder
โดนเดย์เทรดเกมมิ่งครับจัดให้ครับตรงนี้คอนเซปต์ยิงอาร์มโจนไปเหมือนกันครับ
โอ้โหเมื่อกี้นี่โดนรับหลายทางมากนะครับมีทั้ง
ถูกต้อง
Orange Wolf มีทั้ง KOG แล้วนี่ครับเด็กนรก Day Trade Gaming มาอยู่ใกล้กับ QC
บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย RIQ เนี่ยคิดหนักแล้วว่าไปดีป่าวะ <laughs> มีคนโดนรับน้องไปแล้วครับโดนจัดชุดใหญ่ให้แล้วนี้ลัสนายบอกขอมินิเคาะสักหน่อยฮะออนไลน์24ล้มยังไงฮะไปล้มตรงไหน
โอ้ ตกรถหรือเปล่าแล้วรถเฟียสโดนฟูปีเตอร์ยิงเอาแล้วครับเมื่อกี้อยู่นอกแล้วปอนไซยิงเท็ดดี้แล้วฟูทูนัทยิงปอนไซหูฟูนี่ก็ยิงกับ MITS ครับได้เดือดเหมือนกันแล้ว Power 88 KPS มาเจอกับเฟสแคนปู่บูชาขับรถออกไปแล้วรถเฟียสโดนซ้ำออกเกมไป โอ้ยไอแล้วนี่ครับ MITS ดอนฟูเก็บหมดตี้ไปเลย
เขาไม่ธรรมดาจริงครับฟูงัดกับมิดก็บอกว่ามาดิครับมิดเหรอฮะเนี่ยฮะสุดยอดจริงครับฟู
โอ้โหสวยงามมากนะครับเมื่อกี้
ไม่เกรงกลัวบารมีของทีมโปรลีกเลยครับแต่ตรงนี้ครับเฟสแคลนกับ Power 8 KPS ยังไม่จบครับ มีทางด้านเฟสแคลนนี่ขับรถมาแต่ว่าตรงนี้จ้าเอ๋กับ RQ ครับเป็น Power 8 Ice เคาะไปก่อนเดี๋ยวตรงนี้วินโตเลสยิงเบสเบตล้มลงไปคอนเซปต์ยิงไดฮาร์ดล้มเหมือนกันครับและ G9 โดนเฟสวินโตเลสยิงล้มไปเหมือนกันและ G9 โดนซ้ำออกเกมเลย
โอ้โหวินตอเลสนี่เอาจัดครับวิ่งมาครับ D2E ต้องค้ำเอายิงนี่แล้วครับ D2E ยิงวินตอเลสล่วงไปเหมือนกันครับบอกมาดิมาโอ้โหแล้วนี่ครับเข้ามาเทม TonyK มาแล้วบูชาร์กมาแล้วครับ D2E สไปรัวๆจังหวะนี้เราไม่ได้อยู่ในวงแล้วโอ้โหวงมันหนีครับแล้วนี่ยิงโอ้บูชาร์กครับบอกสไนเอาสไนไปกินบูชาร์กคา บูชาร์กบอกเฮ้ยหลังก็มาหน้าก็มีเพื่อนครับโอ้โห
โอ้โหโดนระเบิดแล้วเข้าเต็มๆครับบอลลูนไฟโดนไปเกือบล่วงครับแล้วตรงนี้วิโตเลสโดนต่อยเบียสเบตแห้งไปเลย
โอ้แล้วนี่ครับเขาแบบ แล้ว D2E ก็ยังสเปรย์อยู่ครับตรงนี้อ้าวแล้วฮาเซลออกเกมไปแล้วอเมริกันมิ่งจบอันดับ12
โอ้โห
โอ้ตรงนี้พาวเวอร์88นี่ยิ้มเลยอยู่บนตึกนี่แหละ
ยากจริงนะ แต่ยังไม่จบครับพี่โมดนี่ฮะยังปาระเบิดใส่กันอยู่เลยกอสนี่ยิงไปกระจูล้มลงไปและตรงนี้ไอซ์ระเบิดวินโตเลสล้มไปเหมือนกันครับและซ้ำไปอีกลูกหนึ่งตรงนี้ซีแซกโดนยิงล้มมาเหมือนกันครับโลแกนโดนเลซิโอยิงล้มไปอีกคนหนึ่ง
โอ้แล้วเนี่ยมาลุนไฟกับมารีกรุ๊ปกับเพื่อนอยู่ครับแล้ววงมันเนี่ยแล้ว RQ เนี่ยฉลาดมากครับโอ้ไปแล้วครับ RQ บอกไปทางอื่นดีกว่าแล้วเฟสแคนครับจะตามรอย RQ ไปหรือเปล่าแล้วปิกาจูครับเรียบร้อยไปหรือแล้วหรือยังครับแน่นอนนะ QC น่าจะหมดแล้วนะครับแล้วเดเทโลแกนโดนยิงกิวี่เนี่ยออกเกมไปแล้วเอาเนี่ยไอซ์บอกมาดิครับโดนยิงครับผมวินเตอร์เลสโอ้โห
โอ้วินโทเลสนี่เอาจัดนะไประเบิดโดนระเบิดล้มแล้วก็เนี่ยพอลุกขึ้นมายิงสวนคืน
แล้วแก๊งนี้นี่ไม่ได้อยู่ในวงนะครับต้องเข้าวงครับทีทีโอ้
ไม่มีใครยอมใครเลยครับพี่โมด
แล้วเหลือ10ทีมกับ34ชีวิตแล้วดาร์กนะครับโอ้อยู่ในวงครับโอ้แล้วนี่วงนี่แออัดมากแล้ว
โอ้ โห
เนี่ยเบอร์4ก็มา
อะไรวะนะแล้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็ยังอยู่กันครับแล้วเกาะกันแน่นเลยตรงนี้ชาร์เปอร์นิมยิงฟูทูนัทล้มไปครับเดรัตนายยิงซุปไปเหมือนกันฮะ
โอ้แล้วเมื่อกี้มารุนไฟแห้งไปแล้วครับเหลือบูชาวินตอเลส TonyK เนี่ยเจ็บหนักครับโดนยิง และ RQ อยู่อีกฝั่งหนึ่งฮะน่าจะเข้าวงได้นะ
โอ้โห ดูในวงโอ้โหอย่างแน่นครับวงนี้มันอะไรกัน
โอ้โหแล้วลิง TS กับออเรนจ์วูฟเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ไม่ขยับเลย
โอ้แล้วแต่ละทีมนี่มีจุดจับจองกันเต็มแล้วตรงนี้เดรัตนายเปิดฉากยิงซุปออกเกมไปครับชาร์เปอร์ MJR ยิงกอไผ่เฮดช็อตล้มไปเหมือนกัน
โอ้โหเอาละครับนี่ฮะทำเลดีมากๆเลยครับสำหรับ Orange Wolf แล้วเอิร์นี่ครับ เกมนี้ดูครับอเวจีแล้วดาร์กซ้ำทูนัทไปเรียบร้อยครับ
ฟูน่าจะจบแล้วนะอันดับ11ครับ
โอ้แล้วกอไผ่โดนเพโซนไปแล้วครับฟูเท็ดดี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี่แหละครับเหลือทีทีกับไอซ์ครับแล้วชาร์เปอร์แล้วฟูปีเตอร์ยังเหลือครับยังเหลืออีกหนึ่งคนกำลังวิ่งวิ่งเข้ามาเจอกับนิม
อ้าวยังเหลือครับผมอ้าวแต่
โอ้น่าจะอยู่บ้านเดียวกันนะไม่รู้เป็นคนบ้านเดียวกันหรือเปล่าแล้วชาร์เปอร์แล้วลัดนายิงบาก้าล่วงไปครับแล้ววินตอเลสคว้างระเบิดใส่ทีทีกับไอซ์โอ้โหสวยงามวินตอเลสก็โดนเหมือนกันโอ้ยเอาแล้วโอ้
โอ้ย เนี่ยสวยจัดบูชาร์กบอกมาสโมกช่วยเพื่อนนิดนึงครับจานนัดแล้วตรงนี้ตัดมาที่ TonyK บ้างเดอะแบกแล้วยิงกันทีล้มลงไปเหลือนี่คนเดียวแล้วเรียบร้อย
อ้าว โอ้
double kill ของ TonyK สวยงามจัดครับ ปิดตำนาน RQ ว่าจบอันดับ10ไป ตรงนี้อาม่าจากลิงค์ยิงล้มไปอีกหนึ่งคนเหมือนกันครับตัดภาพมาที่ออเรนวูฟเคโรโลเล็บบิดและพาวเวอร์ไป8ไอซ์ครับยิงบูชาร์กออกเกมเลยเหมือนกันครับ
โอ้แล้วนี่เฟสแคนเนี่ยโอ้ทำได้ดีก็จริงแต่ว่าเหลือน่าจะเหลือแค่แต่ TonyK นะครับเนี่ยเพราะวินตอเลสเนี่ยน่าจะแห้งแล้วนะครับ โอ้โหเหมือนจะวิ่งไปช่วยแต่นี่แล้วเว้ยไง TonyK โอ้อันตรายมากนะครับเมื่อกี้โอ้โหถ้าโดนยิงนี่ออกเกมแล้วชาร์เปอร์นิมโดนพัฟเฟอร์ยิง ล้มไปนะครับตอนนี้
ใส่กันยับแล้วตรงนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว
เอาปาไปเหมือนจะสวยนะครับเมื่อกี้โดนหรือเปล่า แล้วคอนเซปต์บอกขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกเนี่ยเขาก็ช่วยกันปาอยู่ครับเหลือ3คนครับ KOG ตรงนี้โอ้โหแล้วบิดล่วงโอ้โห
โอ้โหสวยจัดครับและบิดลงไปนอนเลยครับระเบิดลูกนี้ ตัดภาพมาตรงนี้มุมสูงสวยๆครับ
เอาแล้วโอ้โห
KOG กับออเรนวูฟเนี่ยซัดกันด่วนแล้วบอสซ่าเปิดขึ้นมาวิ่งขึ้นมาจ้าเอ๋เจอตองแปดยิงร่วงไปก่อน ตรงนี้ตัดมาบาก้าบ้างครับบาก้ายังไงตกเขาเหรอแล้วตัดมาที่คอนเซ็ปต์อยากจะบังคับช่วยเพื่อนแล้วโดนสามไปอีกคนหนึ่งครับ
โอ้โห โอ้แล้วบาก้านี่ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ KOG โชคร้ายมากจะขึ้นมาชาร์จ3คนตกเขาไป2คนครับบอสซ่าบอกอ้าวหลังหายไปไหนไม่รู้ครับแต่ออเรนจ์วูฟยังอยู่ที่เดิมแล้วบาก้าออกเกมจบอันดับ9ไปเลยครับ KOG
แล้วตรงนี้มาใกล้ๆเป็นเดย์เทรดเกมมิ่งครับอยากจะมาแจเป็นมือที่3เหมือนกันครับ เจอแล้วออเรนวูฟเห็นแล้วครับด้านหลังมีปาระเบิดไปทักทายกันนิดหนึ่งฮะจากเคโรโล
โอ้แล้วตอนนี้นี่ที่อยู่ในวงนี่คือลิงก์นะ อยู่บ้านนั้นนี่สบายๆเลยครับโอ้โห นี่เหรอมีโอ้โหเป็น
โ
โอ้โหแล้วชาร์เปอร์นี่ก็ยังอยู่4คนครบแล้วฟูยังอยู่นะครับ
อ้ถ้าวงบีบมาแบบนี้ที่อยู่บนเขานี่น่าจะยากแล้วครับ
โอ้ ต้องดูครับ
จะลงมายังไงฮะ
อ้าวโอ้โห
เอา
TonyK
โอ้
again
เนี่ยเหลือคนเดียวบอกว่าไม่ยอมเป็นงู นอนนิ่งๆครับดูยังแสบ
เอาแล้วนี่โอ้โหซ้ำออกเกมไปเลยโทนี่เค
โอ้เดือดจัดครับ
โอ้วันนี้แก on fire มากนะครับ TonyK เนี่ยแล้วดูว่าขึ้นมา
หลัดนายบอก
TonyK บอกมาดิครับผมเหลือคนเดียวครับ กดไป5 kill ครับ TonyK เนี่ย3 kill แล้วเคโรโลโดนยิงล่วงไปแล้วเคโรโดนซ้ำออกเกมไปครับบัฟเฟอร์แล้วฟูปีเตอร์ยิงนิมอีกฟูปีเตอร์เหลือคนสุดท้ายแล้วฟูปีเตอร์ออกเกมมาฟูจบอันดับ8
ก่อนไปนี่ก็ยังแผงฤทธิ์อยู่เหมือนกันนะ น่าจังหวะมันน่าจะมาต้องยิงแหละก็เลยขึ้นมายิงครับแต่ว่าตรงนี้ที่แสบจริงๆนี่คือเฟส TonyK ครับ
แล้วเหมือนทีมที่เข็ดจะงัดบ้านกับลิงก์แล้วตรงนี้อเวจียิงทีทีล่วงไปครับแล้วเหลือไอซ์คนเดียวเรียบร้อยครับเพา888ครับ KPS ออกเกมเป็นอันดับที่7แล้วนี้ขึ้นมา
double kill
TonyK เอามาอีกแล้วโอ้โหโทนี่
โอ้
มาดิโทนี่บอกมากี่ทางก็รับได้หมดครับแล้วนี่ครับแล้วไม่มียาดูนะไม่มียาแล้วนะครับ
โอ้นี่ฮะ
แล้วบิดออกเกมไปแล้ว 2K ครับโดนลำคอระเบิดไป
เนี่ยครับมาเก็บ bandage ไปแล้วตรงนี้ MM ครับยิงพัฟเฟอร์ออกเกมไปเลยครับ เลวินคอก็ซ้ำโทเคออกเหมือนกัน
แล้วเคนโซลำบากเคนโซเนี่ยน่าจะตากวงเรียบร้อยครับทีมซิเครตครับจบอันดับ6ไป
โดนรับโดยลิงส์ครับแต่ว่าลิงส์ตรงโอ้ยตรงนี้ TonyK จ้าเอแล้วใกล้ๆเป็นชัปเปอร์เจอไหมจะเอาแล้วยิงเขาไม่แตกแล้วแตกเองครับจนได้ TonyK
ทำได้ยอดเยี่ยมจบอันดับ5เอาละชาร์เปอร์โอ้โหชาร์เปอร์เกมนี้ก็มาครับ10 kill แล้วนะครับชาร์เปอร์อีสปอร์ต
ดุดันมากครับโดยเฉพาะอเวจีเนี่ยขึ้นหลัวๆเนี่ยกดไป6 kill แล้วครับ
โอ้แล้วที่ดูดีจริงๆคือ Orange Wolf กับ Link นะครับโอ้โหเนี่ยไม่ได้บู๊ไปไหนเลยครับ โอ้โห
แล้วตรงนี้เดย์ครับเดย์โดนวงบีบเจ็บครับเนี่ยล่วงหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยโดนวงบีบตายออกเกมจบอันดับ4เลยสำหรับเดย์เทเกมมิ่งครับ
โอ้ถือว่าทำได้ดีนะเพราะเขาอยู่ติด top 3ด้วยนะครับ
ถูกต้องเนี่ยมัน
แล้วอาม่าบอกมาผมก็มีระเบิดเหมือนกันอ้าวแล้วนี่อาม่าบอกเป็นไงอัวแม่งกว่า
นี่ไงล่ะครับ เยอะไม่เน้นจำนวนเน้นความแม่นตรงนี้ MM ยิงดาร์กล้มไปครับแล้วจีโดนยิงล้มโดยเลเวนคอเหมือนกันครับ
อ๋อแล้ววันนี้ลิงก์ TS หรือเปล่าครับแล้ว MJR เรียบร้อยชาร์เปอร์ออกเกมครับน่าจะเหลือออเรนจ์วูฟคนเดียวครับตอง8อยู่ด้านบนเอาละ4 2แต่ว่า
โอ้โห
ออเรนจ์วูฟเหลือคนเดียวนะเพราะว่าดาร์กในล้มอยู่เรียบร้อย
เรียบร้อยต้องมอบตัวจริงๆครับสำหรับตอง8ไม่ไหวครับวงมันบีบลงไปด้านล่างทำให้ลิงส์นี้เล่นได้ง่ายเหลือเกินครับจบอันดับ1ไปในเกมนี้ครับเนี่ยฮะสกอร์ตามด้านนี้เลยลิงส์ได้ไปทั้งหมด8 kill ด้วยกัน และอันดับ2ของเรานะพี่โมดออเลนวูฟครับ
แล้ว
เก็บไปทั้งหมด9 kill
มาแล้วเหมือนกันครับ
ส่วนอันดับ3ครับชาร์เปอร์อีสปอร์ตครับเก็บไปทั้งหมด10
ครับ
kill 8 9 10 นี่ score kill มาสวยงามผมบอกได้เลยว่าสกอร์เนี้ยไม่ทิ้งห่างกันแน่นอนครับ
ครับ
ส่วนอันดับ4ครับเดย์เทเกมมิ่งครับผม ไปทั้งหมด5 kill ด้วยกัน
ครับ
และอันดับ5ครับเฟสแคลนโอ้โห จบไปทั้งหมด6 kill ส่วนอันดับ6ครับพี่โมด
ทีม Secret นะ2 kill ครับ Power 888 KPS เนี่ย3 kill นะครับฟูนะครับจบอันดับ8 3 kill King of Gamer Club นะครับ3 kill ฮะ RRQ Athena จบอันดับ10ไม่มี kill นะครับ QC 20 something จบอันดับ11 1 kill ครับ Armory Gaming น่าเสียดายโดนยิงไปตั้งต้นเกมนะไม่มี kill ฮะอันดับ13ครับ MITH 1 kill อันดับ14 Illuminate the Murder ไม่มี kill นะครับอันดับ15 Power 888 อันนี้ Academy ได้มา3 kill ก็คือยิง AG รถระเบิดนั่นเองนะฮะ
ต้อง
แล้วอันดับ16ครับ Purple Mood Esport ครับไม่มี kill ครับ
โอ้โหบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ย
พลิกล็อก
สกอร์พลิกรัวๆครับ
พลิก ล็อกครับ
แต่ว่าทีม นี่ไงครับพลิกล็อกเฉยเลยครับพี่โมด
เรา3ทีมคะแนนเท่ากันหมดเลยครับ Link TH Day Trade Gaming แล้วก็ Face Clan นะครับ ซึ่ง Link กับ Day Trade เนี่ยเท่ากันทุกอย่างเลยนะฮะ
โอ้ โห
มีอย่างเดียวที่ไม่เท่าคืออายุ Link มากกว่า เพราะ Day Trade มันเด็กไง
เด็ก
เดนนรก
อะไรพี่
นี่ครับ71 71 71นะฮะตามด้วย Power 88 KBS 62ครับ Sharper E อ้าวขึ้นมาแล้ว Sharper โอ้โห42ครับ Purple Mood E Sport ครับ40 Made in Thailand 33 Orange Wolf 33
นี่ก็เท่ากัน33เท่ากันเนี่ย7กับ8อะไรกันวะเนี่ยคะแนน และนี่อาร์มอรี่เกมมิ่งก็ยัง31ครับอันดับ9ครับผม อันดับ10ครับทีม Secret TH นะฮะ30คะแนน และ11ครับผมฟู30คะแนนเหมือนกันครับ อันดับ12 King of Gamer Club ครับ28คะแนนครับอันดับ13 QC 20 something ครับ23คะแนนอันดับ14ครับ Power 88 Academy ฮะ23คะแนน อันดับ15ครับ Illuminate The Murder ครับ22คะแนนอันดับสุดท้ายครับ RRQ Athena
คือต้องขอบอกเลยนะว่าอันดับ16ถึงอันดับ9หรือว่าอันดับ8อันดับ7เนี่ยแทบไม่ได้ห่างกันเลย
21 คะแนน ถูกต้อง
คือกินไก่ทีเดียวเนี่ยผมว่าอาจจะติด
เนี่ยฮะ
top five เลยด้วย
อย่าง16 RRQ เนี่ยต่างกับอันดับ1แค่50แต้มซึ่ง50แต้มเนี่ย
สองไก่พอ
จริงๆตีมาแค่เกมเดียวก็แทบจะทันแล้วครับเกมเดียวคือกินไก่ก็คือ30คะแนนแล้วพี่โมด
ครับ
แล้วบวกกับ score kill ไปอีกเนี่ยก็ติด top ได้แบบ ไม่ยากเลย
ครับ
โอ้โห